ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยที่หนูประกอบเนี่ย
ฮักบอสโมแมชชีนสามารถอาจจะตัวแปลงร่างตัวเล็กไม่ได้ เพราะว่ามันเอาตัวใหญ่ไว้
อ๋อควบคุมด้วยอะไรครับ
มันควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวร้าย
เป็นตัวร้ายเหรอ
ใช่
มันชอบต่อสู้หรือไง
ใช่มันต่อสู้กับเรกาเดอะฮักบัตเตอร์
อ๋อแล้วตัวใหญ่นี่คือตัวอะไรครับ
เรกาเดอะฮักบัตเตอร์ไง
อ๋อเท่มากเลย
ที่มันแปลงร่างตัวเล็กไม่ได้อะ
อ่าต่อไปตัวอะไรครับ
อเมริกาแปลงร่างตัวเล็กไม่ได้
อืม
ต่อไปเรกาไอรอนแมนมันแปลงร่างตัวเล็กไม่ได้
อืม
ตัวต่อไปเป็นแอนท์แมนแปลงร่างตัวเล็กได้
หรอ
ใช่
มันต่อสู้กันไง
ใช่มันต่อสู้กับ
กับอะไรครับอ๋อมีแต่ตัวเท่ๆเลยเนาะหนูมีเยอะไหมตัวซุปเปอร์ฮีโร่หนูอะ
ไอรอนแมน เยอะ
มีเยอะแต่ไม่ได้เอามาใช่ไหม
ใช่
วันนี้มีทั้งหมด4ตัวแล้วก็ประกอบอีก1ตัวใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ประกอบเป็นตัวหุ่นยนต์เท่มากเลยเนาะ
ครับ
ยืนตรงนี้หน่อยสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เด็กชายธนภัทร ติเพน
เก่งมากครับหนูชอบต่อเลโก้ไง
ใช่
มองหน้าหน่อยดิ ฟันหายไปไหนนะ ฟันหายไปไหน <laughs> หนูชอบต่อเลโก้หนูชอบ ประกอบซูเปอร์ฮีโร่หุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่
หนูชอบทำไมถึงชอบอะครับ
เพราะว่าหนูชอบเป็นเด็กที่เป็นเรียนเก่งๆ
อ๋อชอบเป็นเด็กเรียนเก่งก็เลยชอบหัดต่อซูเปอร์ฮีโร่ไง
ใช่
เท่ไปหมดเลยของเล่นเนี่ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดิ แอนท์แมนใช่ไหมอ๋อแอนมดเหรอ
ใช่ ไม่ใช่แอนท์แมน
อ๋อแอนท์แมน
ใช่
แอนท์แมนนี่มันตัวสีดำๆโคตรเท่เลย
ใช่มันแปลงร่างตัวเล็กได้
อ๋อ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาตัวอื่นมาโชว์บ้างเนาะ
แล้วตัวไหน
ตัวที่หนูมีเยอะๆเป็นตัวเลโก้ตัวเล็กๆต้องมีเยอะๆเอามาโชว์บ้างวันนี้เราโชว์แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
เออ